สมบัติเนี่ยป้ายกให้อามหมดเลยนะ
อะไรกันครับแม่เนี่ย แม่ยกโฉนดที่ดินสร้อยทองเงิน สมบัติทั้งหมดเนี่ยให้เด็กวัดให้อามเนี่ยเหรอครับ
แม่ นี่แม่มึนอะไรปะทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นของพวกฉัน3 คนที่เป็นลูกของแม่ปะ
ใช่ หรือว่าที่แม่ไปวัดทุกวันเนี่ยเพราะโดนไอ้เด็กวัดเนี่ยมันหลอกเอาใช่ไหม
อ๋อ นี่แกหลอกแม่ฉันใช่ไหมเนี่ย
เปล่านะครับผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เนี่ยพวกแกหยุดว่าอามได้แล้ว อาม กลับไปวัดก่อนลูก
แต่ป้าพรมครับผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามัน
กลับไปวัดก่อนเดี๋ยวป้าคุยกับลูกป้าสามคนเอง ไปกลับไปก่อนเลยลูก หยุดเลยนะพวกแก เลิกทำตัวเป็นอันธพาลได้แล้ว
นี่แม่ทำแบบนี้เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับแม่เนี่ย
นั่นน่ะสิแม่ฉันถามจริงเหอะนี่แม่เสียสติไปแล้วเหรอฮะ
แม่ไม่ได้เสียสติ แต่แม่เสียความรู้สึก พวกแกสามคนน่ะ ไม่เคยดูแลแม่ไม่เคยใส่ใจแม่เลย บีมโอมากินข้าวก่อนลูกวันเนี้ยแม่ทำไข่พะโล้ของโปรดพวกเราเลยนะ
ไม่อะแม่วันนี้หนูมีนัดกินหมูกระทะกับเพื่อน
ฉันก็มีกินปิ้งย่างกับแฟนนะแม่
อ้าว งั้นเหรอ แม่อุตส่าห์ออกไปซื้อกับข้าวเอามาทำของโปรดให้พวกเราเลยนะเนี่ย
ก็หนูไม่ว่างอะ ให้พี่โอกินข้าวเป็นเพื่อนแม่แล้วกันฉันไปก่อนนะ
โอ้กินสักคำก่อนไหมลูกแล้วค่อยไป
ไม่เอาแม่ฉันจะไปกินปิ้งย่างกับแฟนฉันไปนะแม่ฉันไม่อยากให้แฟนรอนานอ่ะ
ชูวิน วันนี้ แม่มีวุ้นเส้นของโปรดลูกเลยนะ
ผัดวุ้นเส้นอีกแล้วเหรอแม่ นี่กินแต่ผัดวุ้นเส้นไม่เบื่อเหรอครับ
แม่ไม่ได้คิดจะกินคนเดียว แม่ก็ทำให้พวกเราสามคนนะกะว่าจะกินพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ไอ้บีมก็โอรานนะเขามีนัดแล้ว ชวินพอจะมีเวลาไหม นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนแม่หน่อยนะ
เวลาก็พอมีอ่ะแม่ แต่ไม่อยากกินด้วยอ่ะ นี่แม่แม่อายุปูนนี้แล้วยังหาเพื่อนกินข้าวอยู่อีกเหรอ ไอ้แม็กเพื่อนโทรมา ฮัลโหลแม็ก ชวนกินข้าวเหรอเฮ้ยได้ดิกินข้าวกับเพื่อนอะสำคัญเออรอเลยรอเลยเดี๋ยวไปกำลังไป
เอาสวัสดีครับป้าผม
เอาสวัสดีจ้ะลูกไปไหนมาล่ะ เข้ามาก่อนมา
ขออนุญาตนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมไปโรงพยาบาลมาครับแวะไปเอายาให้หลวงตามาผมก็เลยแวะซื้อขนมมาให้ป้าครับ
โอ้ยขอบใจมากเลยนะซื้อขนมให้ป้าตลอดเลย
หูยกับข้าวเยอะแยะเลยจะกินหมดเหรอครับป้า
ยังไม่ได้กินเลย จะเททิ้งอยู่แล้วเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับป้า
เปล่า
ผมว่าป้าต้องมีอะไรไม่สบายใจแน่ๆเลย
ป้าก็แค่น้อยใจอะลูกๆป้าทั้ง3คนนะ มันปล่อยให้ป้ากินข้าวคนเดียวทุกวันเลย
โธ่ป้า ไม่เป็นไรหรอกบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยว่างอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวผม กินข้าวเป็นเพื่อนป้าก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อามกินด้วยใช่ไหม
ได้เดี๋ยวผมกินเป็นเพื่อนป้าเอง
งั้นป้าก็กินด้วย
โอเคงั้นลุยดีกว่าไปป้าค่อยๆนะครับนั่งก่อน ขออนุญาตนะครับ เออป้าครับเมื่อกี้ตอนผมเดินเข้ามาผมเห็นประตูรั้วข้างหน้ามันปิดไม่ได้มันก่อนมันเสียหรือยังไงครับป้า
ก่อนมันเสียมาหลายวันเลยล่ะ บอกให้ลูกๆเขาซ่อมให้ พวกเขาก็ไม่มีเวลาซ่อมให้เลยละคน
อ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมไปซ่อมให้ก็ได้ครับ
ขอบใจมากเลยนะ
โอเคครับป้าไม่เป็นไรกินข้าวกันเองป้า
บิม ช่วยดูซองยาให้แม่หน่อยลูก
อะไรของแม่อีกเนี่ยยาอะไรอีก
วันนี้หมอเขานัดแล้วก็ให้เอาซองยาเก่าเนี่ยไปด้วยแต่แม่ไม่แน่ใจว่ามันใช่ซองนี้หรือเปล่า
โอ๊ย แม่ก็เอาไปเถอะหมอเขารู้อยู่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็หยิบออกเองนั่นแหละ
ก็แค่ดูยาให้แม่เอง
แม่ จะเซาซีอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ชวิน วันนี้หมอนัดชวินช่วยพาเอาแม่นั่งรถไปหาหมอด้วยสิ
โอ้ ทำไมเพิ่งบอกอะแม่ วันนี้ไม่ได้อะ ผมนัดไอ้วังผาไว้อะจะพาหมามันไปฉีดวัคซีนอะ
แม่บอกแกไปแล้วไงว่าแม่น่ะหมอเขานัดทุกสิ้นเดือนของวันเสาร์
ใครจะไปจำได้แม่ วันหลังแม่ก็เตือนผมสิ เตือนผมสักวันสองวันน่ะ
แล้วตกลงแกจะพาไปได้ไหมเนี่ย
วันนี้ไม่ได้อะนัดเพื่อนไว้แล้วเสียคำพูดไม่ได้ แม่ก็ให้โอพาไปสิ
อ้าวเฮ้ยทำไมมาลงที่ฉันวะ ฉันก็ไม่ว่างเว้ย แม่ ฉันไม่ว่างนะฉันนัดแฟนไว้แล้วอ่ะจะพาแม่แฟนไปหาหมอนะ
แล้วแม่ตัวเองล่ะ
อ้าว ของแม่ต้องไปวันนี้หรือไงพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
เจ๊แม่ไปเลื่อนหมอได้ยังไงเล่าหมอเขาเป็นคนนัด
อ้าวแม่รีบเหรอถ้าแม่รีบมันแม่ก็เรียกแท็กซี่ไปก่อนเลยวันนี้ฉันไม่สะดวก
เฮ้ย ลูกทั้งสามคนนี่ มันไม่เคยคิดที่จะดูแลแม่เลยนะอาศัยไม่ได้สักคน
พ่อแม่ นี่แม่จะพูดเรียกร้องความสนใจอะไรนักหนาเนี่ยหาทางไปเองแล้วกันฉันไปก่อนละหมายวังผารออยู่
อ๋อแม่ไม่ต้องมองฉันอย่างนั้นเลยฉันบอกเลยฉันไม่ว่างแม่แฟนฉันรออยู่ฉันไปนะ
เอาป้าผมไปไหนครับเนี่ย
ป้าจะไปโรงพยาบาลเนี่ยยืนคอยรถเมล์ตั้งนานเลยยังไม่มีสักคันเลย
เอ้าแล้วทำไมป้าไม่ให้ชวินบิ่มหรือว่าโอรานพาไปล่ะครับป้า
โอ้ยลูกป้าสามคนนะมันไม่เคยสนใจแม่เลย
เอานะป้าผมว่าบางทีเขาอาจจะมีธุระเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมพาป้าไปก็ได้
ป้าอยากให้ลูกป้าสามคนนะใจดีเหมือนอามจัง
ผมว่าป้าคิดมากเขาอาจจะมีธุระเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้แต่ว่าผมมาพาป้าไปได้ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกป้าดีกับผมมาตลอดถึงผมจะเป็นเด็กกำพร้าถึงผมจะเป็นเด็กวัดแต่ป้าก็ดีกับผมมาตลอดแค่นี้เล็กน้อยมากป้าป้ารีบไปดีกว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลปิดหมอไม่อยู่อีกแย่เลยทีนี้ ไปแล้วขึ้นค่อยๆนะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ค่อยๆนะค่อยๆขับนะลูกนะ
ครับครับผมเด็กแว้นเก่าป้าต้องกอดดีๆนะ
ค่อยๆไปลูก ที่จริงอ่ะ แม่ไม่ได้คิดจะยกสมบัติให้คนอื่นหรอก แต่แม่มีลูกสามคนก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียว ทุกวันเดี๋ยวนี้คนที่เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆเขากลับดูแลแม่ดีกับพวกแกซะอีก
นี่พวกเราสามคน ละเลยแม่เกินไปหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิพี่ ฉันเพิ่งรู้ตัวนะว่าไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกแม่ขนาดนี้
เออแต่เอาจริงนะ ที่เห็นแววตาแม่เมื่อกี้เนี้ย ฉันว่าเราสามคนเนี่ย อาจจะเป็นลูกที่แย่จริงก็ได้ว่ะ บางทีเราอาจจะลืมคิดไปนะเว้ย ว่าแม่เองก็แก่มากแล้วเขาอาจจะต้องการการดูแลเอาใจใส่มากกว่านี้
นี่คิดไปแล้วนะ การที่แม่ยกสมบัติให้อาร์มเด็กวัดคนนั้นน่ะ มันก็คงถูกต้องแล้วล่ะ
พูดแล้ว ฉันก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะเนี่ย เอาแม่ ตื่นแล้วเหรอคะ หนูทำกับข้าวเสร็จพอดีเลยค่ะ
แม่ครับ ห้องน้ำเนี่ยอย่าเพิ่งใช้นะครับผมซ่อมอยู่น้ำมันยังไม่ไหลอ่ะ
แม่ ลงมาแล้วเหรอ เออก๊อกน้ำหน้าบ้านที่มันแตกอ่ะฉันซ่อมให้แล้วนะแม่รอมันแห้งแม่ก็ใช้ได้เลย
พี่โอพี่ชวิน ไปล้างไม้ล้างมือแล้วก็มากินข้าวกับแม่กัน
ได้งั้นรอแป๊บนะ
จ้ะ
พร้อมแล้วแม่
นี่พวกแกเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีๆถึงได้ลุกมาทำอะไรให้แม่
พวกเราเพิ่งรู้ตัวนะคะว่าที่ผ่านมาพวกเราละเลยความรู้สึกของแม่แค่ไหน
ใช่ครับ ต่อจากนี้ไปอ่ะพวกเราขอโอกาสแก้ตัวใหม่นะครับแม่
นี่แกจะได้ที่แม่ยกสมบัติให้อามมันไปเหรอ
ไม่ใช่เลยครับแม่ ต่อให้แม่ไม่ให้สมบัติพวกเรานะพวกเราก็สัญญานะครับว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดแล้วก็สมบัตินั้นน่ะ ก็เหมาะแล้วแหละที่อาร์มจะได้ไปครับ
ใช่ครับ พวกเราสามคนเนี่ยไม่ได้คิดถึงสมบัติอะไรนั่นเลยนะครับแม่ พวกเราคิดแค่ว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องกลับมาดูแลแม่อย่างจริงๆจังๆสักที หลังจากที่พวกเราเนี่ยละเลยแม่มานาน
พวกเราขอโทษนะคะแม่ คือ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่รักแม่นะคะ แต่เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ใกล้แม่มากเกินไป เลยลืมนึกถึงความรู้สึกของแม่ นี่ค่ะ แม่กินเยอะๆนะคะ มีกุ้งด้วย
แม่นะไม่เคยโกรธพวกเราเลยแม่ก็แค่น้อยใจ
แม่ไม่ต้องน้อยใจหรอกครับ ต่อจากนี้ไปอ่ะ พวกเรารับปากนะครับแล้วก็สัญญาด้วยจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดในโลกเลย
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
อ้าวอาร์ม ไปไหนมาเนี่ย กินข้าวด้วยกันไหม
พอดีผมกินแล้วอะครับแต่ว่าผม แค่แวะเอาของมาคืนให้ครับ พอดีผมรับของพวกนี้ไว้ไม่ได้จริงๆอะครับ
ทำไมถึงเอามาคืนล่ะ แม่เขายกให้นายแล้วนะ
โธ่ผมเป็นแค่เด็กวัดผมจะเอาของพวกนี้ไปทำไมครับ มันไม่ได้จำเป็นอะไรกับผมเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมคอยช่วยเหลือป้า ผมเนี่ยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย แล้วเมื่อวานเนี่ยผมมาตั้งใจจะคืนให้แล้วแต่ว่าป้าไล่ผมกลับก่อนผมยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อาม นายเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะ ทั้งๆที่ของเนี่ย ป้ายกให้เราไปแล้วแท้ๆ
ผมอะรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ ของพวกเนี้ยจริงๆมันสมควรเป็นของลูกป้าทั้ง3คนนั่นแหละครับ ผมขอคืนให้ทุกคนนะครับ
ในอนาคตอ่ะ แม่ก็จะยกสมบัติเนี่ยให้พวกเราทั้งสามคนนะ เพราะแม่เชื่อว่าพวกเราอ่ะ จะคอยดูแลแม่อย่างดีเลย
แม่ครับ ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ยกอะไรให้พวกเราเลยเนี่ย พวกเราก็สัญญานะครับ จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเลยครับ
จริงๆนะ
จริงจ้ะ
จริงจ้า